สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตู่และน้องทีพามาที่ Playmondo สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เขาตั้งอยู่ชั้น 2 ค่ะ ใกล้ลานไอซ์สเกตนั่นเอง กฎของที่นี่นะคะ ทุกคนจะต้องใส่สายรัดข้อมือเข้าทุกคนค่ะ แล้วก็จะต้องใส่ถุงเท้า รวมถึงถอดรองเท้าในการเล่นนะคะ พื้นที่เล่นของที่นี่นะคะ ก็จะมีความสะอาดมากๆเลยค่ะ แบ่งเป็นสัดส่วนอย่างดีเลยนะคะ กว้างใหญ่มากๆ วันที่เรามาวันนี้นะคะ เขาก็จะจัดกิจกรรมอยู่นะคะ ตามหาไข่อีสเตอร์ ซึ่งเมื่อตามหาได้ 5 ใบขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ของรางวัลด้วยล่ะค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ นอกจากจะได้รับความสนุกแล้ว เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ด้วยค่ะว่าในพื้นที่แต่ละที่นั้นจะเข้าไปได้อย่างไร แล้วก็ไข่จะวางอยู่ที่ไหนได้บ้าง เป็นการฝึกการวิเคราะห์ของเด็กๆเลยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ได้ทั้งหมด 15 ใบค่ะ แล้วเราก็ได้ของรางวัลมาทั้งหมด 3 อย่าง ซึ่งวันนี้เด็กๆดีใจมากๆเลยนะคะ ได้ของเล่นกลับบ้านแล้วก็ได้ความสนุกด้วย พื้นที่แต่ละโซนในการเล่นของที่นี่นะคะ นอกจากจะให้ความสนุกกับเด็กๆแล้วนะคะ ก็ยังได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ แล้วก็รวมถึงความกล้าแสดงออก การปลดปล่อยความคิดของเด็กๆออกมาค่ะ แล้วก็ยังได้ฝึกทักษะในการจินตนาการของเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้น้องทีแล้วก็น้องฮีโร่สนุกกันมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะบ่อบอลนี้นะคะ เด็กๆชอบมากๆ วันนี้นะคะเล่นไปประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงได้ ก็คือเด็กๆเนี่ยไม่เบื่อกันเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณแม่แล้วก็คุณยายเนี่ยก็คือเหนื่อยกันมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยวิ่งกันไม่หยุดเลย สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมถุงเท้ามานะคะ เขาก็มีถุงเท้าจำหน่ายด้วย สามารถมาสอบถามราคาได้ที่หน้าเคาน์เตอร์เขาเลยนะคะ คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าพาเด็กเล็กมากๆมาด้วย ก็คือจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเด็กๆที่นี่นะคะ เขามีหลากหลายช่วงอายุ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่เด็กเล็กสุดไปจนถึงเด็กโตเลยนะคะ แถมผู้ปกครองท่านไหนที่มาแล้วอยากจะนั่งรอลูกเฉยๆ ก็สามารถนั่งรอได้นะคะ เขามีพื้นที่ไว้นั่งรอด้วย แล้วก็รวมถึงพื้นที่ที่ทานอาหารได้ด้วยนะคะ บอกแล้วนะคะว่าพื้นที่ของที่นี่เขากว้างใหญ่มากจริงๆ ลูกชายของดิฉันนะคะ ก็คือเดินไม่หยุดเลย แล้วดิฉันก็ต้องวิ่งตามหาแบบนี้ เหนื่อยมากค่ะ นอกจากจะเป็นโซนวิ่งเล่นแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถมานั่งอ่านหนังสือได้ด้วย แถมยังมีโซนตัวต่อยักษ์ด้วยนะคะ ลูกชายเนี่ยก็คือชอบมากเช่นกัน นอกจากนี้นะคะ เขาก็จะมีสไลเดอร์ยักษ์ด้วยนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถเล่นได้ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้ด้วย ดิฉันเนี่ยเข้าไปมาค่ะ กรี๊ดไม่หยุดเลย วันนี้ได้มาเล่นกับลูกนะคะ ก็คือเหมือนย้อนวัยไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เหนื่อยด้วย แต่ว่าก็สนุกด้วยค่ะ ได้ใช้เวลาว่างในการเล่นกับลูกไป ทำให้เขาเนี่ยได้มีจินตนาการ แล้วก็ได้ปลดปล่อยพลังของเขาได้ด้วยนะคะ ฝุ่นกำลังเยอะแบบนี้นะคะ สามารถพาลูกไปเล่นสนามเด็กเล่นในร่ม Playmondo ได้เลยค่ะ ใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะ